สรุปผลการแข่งขันเมื่อวานนี้ รายการวอลเลย์บอลหญิง วี ที วี ไนน์ บินเดียนลองอันเวียดนาม คู่แรกเป็นคู่ระหว่างทีมเล้ากายสโมสรของเวียดนามพบกับวอลเลย์บอลหญิง U ยี่สิบ ทีมชาติเวียดนาม ผลปรากฏ ทีมเล้ากายเอาชนะ U ยี่สิบ ของเวียดนามไปได้ สามต่อศูนย์ เซตด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ยี่สิบห้าต่อสิบสาม และ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า แล้วก็คู่ต่อมาเป็นคู่ระหว่างทีมซื่อชวนของจีนพบกับทีมนิงบิงของสโมสรเวียดนาม ผลปรากฏ ทีมนิงบิงเอาชนะทีมซื่อชวนของจีนไปได้ สามต่อศูนย์ เซตด้วยสกอร์ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด และ ยี่สิบห้าต่อสิบหก และคู่สุดท้ายของเมื่อวานนี้เป็นทีมของบลูแคทจากญี่ปุ่นพบกับลองอันเจ้าภาพเวียดนามนะครับ ซึ่งผลปรากฏคือบลูแคทญี่ปุ่นเอาชนะทีมลองอันไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตด้วยสกอร์ ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบห้า และ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด วันนี้มีรายการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง U ยี่สิบ ทีมชาติไทยพบกับสโมสรตองตินของเวียดนาม ซึ่งเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายการ วี ที วี ไนน์ บินเดียนลองอัน วอลเลย์บอลหญิงรุ่น U ยี่สิบ ทีมชาติไทยพบกับทีมตองติน จากเวียดนาม โดยที่กลุ่มนี้เป็นสาย B นะครับ ซึ่งสามารถรับชมการถ่ายทอดสดเดี๋ยวแอดมินแปะลิงก์เอาไว้ให้ สามารถรับชมโดยตรงได้เลย แล้วก็จะมีอีกสองคู่ คือเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสาย A ทีมเล้ากายพบกับ ทีมบลูแคทของญี่ปุ่น แล้วก็อีกคู่หนึ่งเวลา ยี่สิบนาฬิกาสาย A วอลเลย์บอลหญิง U ยี่สิบ ทีมชาติเวียดนาม พบกับทีม วี ที วี บินเดียลองอัน ซึ่งเป็นโปรแกรมการถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง รายการ วี ที วี นายบินเลียงลองอัน ประเทศเวียดนามในครั้งนี้ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมได้นะครับ ซึ่งสำหรับวอลเลย์บอลหญิง U ยี่สิบ ทีมชาติไทยจะประเดิมสนามแรก เป็นแมตช์แรกของรายการนี้ในวันนี้นั่นเอง ส่วนคะแนนล่าสุดตอนนี้สาย A ทีมเล้ากายแข่งขันไปแล้ว หนึ่ง แมตช์ชนะ หนึ่ง แมตช์มี สาม คะแนน ทีมบลูแคทของญี่ปุ่นแข่งไปแล้ว หนึ่ง แมตช์ชนะ หนึ่ง แมตช์มี สาม คะแนน ส่วนวอลเลย์บอลหญิง U ยี่สิบ ทีมชาติเวียดนามแข่งไปแล้ว หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยังไม่มีคะแนน แล้วก็อีกทีมหนึ่งคือ วี ที บี ลองอัน แข่ง หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ไม่มีคะแนน ส่วนทางสาย B ตอนนี้ทีมนิงบิงแข่ง หนึ่ง ชนะ หนึ่ง มี สาม คะแนน ส่วนทีม ชื่อชวน หรือว่า เสฉวนของจีนแข่ง หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ไม่มีคะแนน ส่วนทีมตองติน แล้วก็วอลเลย์บอลหญิง U ยี่สิบ ทีมชาติไทยยังไม่ได้ทำการแข่งขัน ซึ่งจะทำการแข่งขันในวันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกา คุณผู้ชมก็ติดตามชมการถ่ายทอดสด ซึ่งแอดมินนะครับ ได้คอมเมนต์เอาไว้เป็นลิงก์ใต้คลิปด้านล่าง แล้วก็คำบรรยายสามารถกดเข้าไปรับชมได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะไม่พลาดสวัสดีครับ